Stuff for spring.
อุ้ยไอ้จอน she have too much ลูกอ๋ออิจฉาเด้เก็บขวดได้ตั้งหลาย
Full bag. What do you worry about?
She have more than me. ตอนนี้เรากำลังอยู่ย่านไทยทาวน์ไชน่าทาวน์เนาะจ้ะเนาะ สัญลักษณ์ของซิดนีย์ก็คือ tram รถรางเบาเนาะ แป้ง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  บางอาทิตย์2อาทิตย์ก่อนเนาะทุกคน ช่องดังเพิ่นมาถ่ายแถวไทยทาวน์นี่แหละ ก่อนละ Before what themselves I forget แพนด้าอหย่างสักอย่างนึงนี่แหละไอ้จอนแพนด้า Food Panda อหย่าง
Oh yeah.
อ่า เพิ่นมาถ่ายนี่ล่ะทุกคน ช่องดังอ่ะ บ่เอ่ยชื่อเพิ่นเนาะ คนเบิ่งเพิ่นเป็นแสนเนาะโลดเนี่ยเพิ่นมาถ่ายตรงนี้ แล้วก็ไปแถวนั้นร้านไทยเนาะ เพิ่นก็มารีวิวมาหมกมาม่าเนาะ เบิ่งเพิ่นอยู่เด้ เฮาก็ถ่ายบ่อยคือกันแต่ว่าบ่มีคนเบิ่งเฮาเนาะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นช่องใหญ่คือเพิ่น ไปถ่ายมานี่หลายกว่า3 ปีแล้ว ไทยทาวน์ไชน่าทาวน์เนาะคนหลาย คนขึ้นรถขึ้นลงรถรถรางเนาะ เขาเอิ้น tram เนาะภาษาอังกฤษ หิวข้าวไอ้จอนไอ้จอนหิวบ่หิวบ่
Oh yeah.
หิวมากๆบ่เอออาจารย์หิวหลายๆเลย เจ้าเก็บขวดคนไร้บ้าน 3 ปีที่แล้วมีคนตายอยู่ตรงนี้นะทุกคนต้นไม้ต้นนี้ เด็กน้อยวัยรุ่นอายุ16เนาะ3 ปีที่แล้ว เกิดอุบัติเหตุเนาะ รถไฟเหยียบเพิ่นรถรางนี่แหละเหยียบเพิ่น อันนี้ก็เป็นร้านไทยเนาะ อันนี้เป็นบ่แน่ใจเนาะเป็นของญี่ปุ่นคือไทยบ่รู้ อันนี้เป็นร้านมาเลเซีย อันนี้ร้านไทย ร้านตะวันแดงเนาะลูกชิ้นขายแพงตะกี้อะไม้ตอนเป็นโควิดอะไม้ละเหรียญ50มันก็ขึ้นมาเป็นสองเนาะก็2เหรียญ50ตอนนี้ไม้ละ3เหรียญ50ว่ะ3เหรียญ50เนาะ70 บาทอะไม้นะมีสามลูกเนาะลูกชิ้นจะมีสามหน่วย ประมาณนั้นซื้อกินเนาะอันนี้เป็นร้านติ่มซำเนาะอยู่วันนี้บ่ลูกค้าหลายๆเลยต้องเข้าคิว คนหลายเนาะรอข้ามถนน เข้ามาในเมืองก็จะประมาณนี้เนาะคนคนเยอะ คนเยอะ คนเยอะ เราจะไปกินไก่ร้านเกาหลีเนาะ บ่แม่นเกาหลีหรอก สไตล์เกาหลี แต่ว่าเจ้าของร้านบ่น่าจะเป็นเกาหลี ป้านี่เป็นคนไร้บ้าน หมาเพิ่นอ้วนๆ I just look the dog very fat more than owner. เจ้าของจ่อยๆ อดข้าวเพื่อให้หมาได้กินเนาะ คนเยอะ บอกได้คำเดียวว่าคนเยอะ คนเยอะมาก โอ้ รถเก็บขยะมินิมอนทุกคน Garbage bin, garbage truck. Small one เนาะ รถเก็บขยะมินิมอนทุกคน ตาฮักตะมุตะมิ ขยะเต็มเพิ่นก็เก็บขยะ อันนี้เป็นร้าน Pop Mart เพิ่งเปิดนะทุกคน เพิ่งเปิด ก็สิเป็นการ์ตูนของเด็กน้อยเนาะ ข้อยก็ตามบ่ทันดอก แต่ว่าวัยรุ่นชอบเข้าร้านนี้ Pop Mart โลกของวัยรุ่นเนาะ เราตามเขาไม่ทันหรอก เนี่ย ช่วงคริสต์มาสเนาะ อาจจะมีต้นไม้ประดับไฟแบบนี้ ขึ้นไปทางบนเขา อาจารย์จำบ่ได้เนาะ ก็สิมีไฟมาประดับเนาะ สวยงามเนาะ แฮ่งใกล้คริสต์มาสเนาะ ก็สิมีต้นไม้มาประดับแบบนี้หลาย เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินไก่สไตล์เกาหลีก่อนนะคะ ขออนุญาตเติมพลังก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาไปเบิ่งอีหยัง โปรดติดตามนะจ๊ะทุกคน นี่ ใกล้สิฮอดเทศกาลคริสต์มาสแล้ว เพิ่นปิดไว้จอน Them close this.
No, is it?
โอเคทุกคน ขออนุญาตไปเพิ่มพลังก่อนเนาะจ้ะ จั่งพ้อคลิปกัน จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้า โอ้ย เว้าผิด เว้าผิด จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ลาด้วย Pop Mart.